โอ้ Hey yo hello สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง TBC GAMING LOUNGE อีกแล้วนะครับผมอยู่ผมมอแมปเหมือนเดิมครับวันนี้เราอยู่ใน Friday Night Funkin' Soft Mod นั่นเองนะครับผมกลับมาต่อกันใน mod นี้เนาะ mod นี้ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวผมชอบเนื้อเรื่องอะไรหลายๆอย่างเลยเนาะ โอเค มาต่อกันใน week 2กันเลยครับผม มา week 2เนาะเพลงมี3เพลงครับผม Spooky Sound แล้วก็ Replace เนาะ2เพลงแรกเป็น2เพลงเดิมจากตัวเกมหลักนะครับผมส่วนเพลงสุดท้ายน่าจะเป็นเพลงเปลี่ยนใหม่เนาะโอเคมา คิด ไม่ได้เล่น mod ในเรื่องนี้เพิ่งแบบเพิ่งมาเนาะแบบมีแบบเรื่องดีๆเพิ่งมา ไม่ได้เห็น mod แบบไม่เคยเห็นพวกนี้มาก่อนเลยนอกจาก A Fever อะไรตัวเนี้ย พระจันทร์ได้ส่องแสงสว่างไปทั่วเมืองหลังจากที่ดวงอาทิตย์ตกลง มันก็ถึงเวลาของค่ำคืนนี้แล้ว กลุ่มเมฆรวมตัวกันสร้างพายุ ที่ทำให้ ตื่นอยู่ทั้งคืน ตัวละครหลักของเรานั้นได้เอาตัวเองไปพักใน ตึก ซึ่งตึกที่เหมือนเขาเรียกว่านะแบบตึกร้างโอเคแค่นั้นแหละ ตอนแรกเขาก็คิดว่ามันเป็นอย่างนั้น มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเห็น อะไรสักอย่างในระยะ3 ฟีต 3 ฟีตนี่ประมาณเท่าไหร่วะ ไม่รู้อะ เพราะว่ามันไม่มี ในเมื่อมันไม่มีแสง ส่องเข้ามาในห้องนี้เลย ทำให้สองคนนั้นอยู่อย่างโดดเดี่ยว มันก็ไม่โดดเดี่ยวเท่าไหร่นะมันก็สองคนอะ ฉันไม่ค่อย รู้สึกดีเท่าไหร่เลยฮะปีโก้ นั่นแกมีที่ดีกว่านี้ที่ไปซ่อนนั่นไง ก็ไม่อะ แต่ แมนชั่นร้างงั้นเหรอ มันไม่น่ากลัวไปหน่อยเหรอมันค่อนข้างที่จะนะ มัน น่ากลัวใช่ไหมล่ะ ใช่เลย นายเอาคำพูดฉันออกจากปากเลยนะปีโก้ น่าไม่ใช่ฉันนะ ฮะนั่นใครอ่ะ Holy shit Holy shit สกิดปั๊มมึงน่ากลัวยังวะ สวัสดีผู้คน ใจเย็นนะมันก็แค่พวกเด็กเองอะ นี่พวกแกสองคนมาทำอะไรที่นี่กันเนี่ยฮะ ฉันสกีดเลยนี่ก็ปั๊ม พวกเรา ทำเรื่อง spooky ระหว่างในช่วง spooky month น่ะ spooky month งั้นเหรอประมาณแบบไอ้ spooky month เขาหมายถึงเดือนตุลาไอ้วันฮาโลวีนน่ะ นั่นแหละ นี่มัน November นี่มันเดือนพฤศจิกามันใช่เรื่องไง ไม่ช้าไปหน่อยเหรอ เดี๋ยวนะเพื่อนนี่เพิ่งเดือน8นะนี่เพิ่ง August เองนะ เฮ้ยเงียบๆนะให้พวกเขาเป็นอย่างนั้นไปเถอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ นายดูคุ้นๆน่ะ ผมทำเสียงสกิดกับปั๊มสลับกันไปหมดละ โอ้ ใช่ใช่พ่อของนายนั้นดังมากเลยนะ พวกเราเห็นนายบนโปสเตอร์ทั่วเมืองเลยล่ะ แม่ฉันมีเทปของคุณเฟียเรสร้องเพลงอยู่ได้นะ พวก เราดูมันตลอดเวลาเลยล่ะ มันไม่ใช่ตลอดเวลาบ่อยมาก เฮ้ยเฮ้ยนายร้องเพลงได้ไหมอ่ะ ก็นะ ได้มั้ง นั่นมา rap battle กัน น่าจะไม่ใช่ไอเดียที่ดีเท่าไหร่นะ ได้โปรด อ๋อ ก็ได้สิ เจ้าพวกตัวเล็ก ต้องรอกูเล่นแน่ๆเลย โอเค มา ถ้าคลิปนี้ไม่ยาวผมจะไม่ตัดไอ้ตรงนี้ออกนะ มันเพลงเดิมเลยอะ อ๋อ โอเค เพลงนี้ไม่ใช่เพลงที่ผมชอบเท่าไหร่นะจริงๆโอเค ผมไม่ใช่บิ๊กแฟนของเพลงนี้เท่าไหร่ผมคิดว่าเสียงสกีตปั๊มไปทำอย่างอื่นนะได้ดีกว่านี้เยอะเลยแบบมันมีมัน ไปทำแบบ นั่นแหละ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะ มันมีเพลงที่ทำได้ดีกว่าอย่าง South Neo อย่างเงี้ยหรือไม่ก็ Star Catcher อย่างเงี้ย Star Catcher ทำดีมากเลยอะ ดีไซน์ก็ทำดีอะ สกิปกับปั๊มก็ไม่ถือไมค์เหมือนเดิมนะ ไม่ถือไมค์เหมือนเดิม ไม่ใช่ไม่ถือไมค์เหมือนเดิมเขาเรียกว่าไม่ถือไมค์เหมือนกันนั่นแหละ โอ้ พวกนายนี่ เก่งกว่าที่ฉันคิดไว้อีกนะเนี่ย น่าสนุกมากเลยล่ะ อีกสักเพลงแล้วกัน ยังจะต่อยเหรอ ก็ได้ เดี๋ยวพวกเราจะโชว์ Spooky Dance ให้ดูนะรอบนี้Spooky Dance งั้นเหรอ ใช่ มันก็นายก็ย่อลงแล้วก็เต้นน่ะ เดี๋ยวจะแสดงให้นายดูเอง ฉันไม่ค่อย แบบไม่ค่อยชอบเต้นเท่าไหร่อ่ะ แต่อีกสักเพลงคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง นายแน่ใจเหรอที่รัก ดูเหมือนนายจะต้องการพักหน่อยนะ ไม่เป็นไรนะปิโก้ เพราะเขาก็เป็นแค่เด็กที่ ตามหาความสนุกเท่านั้นแหละ แล้วฉันก็ไม่อยากทำให้พวกเขาผิดหวังด้วยอ่ะ เย้ มาฮะสกี้กับปั๊ม เห็นสกี้กับปั๊มทีไรผมนึกถึงเซอร์เปโลอ่ะแล้วนึกคิดถึงคลิปของแกทุกทีเลยคลิปแกทำฮามาก มา เพลงนี้ดีอยู่นะ แต่แบบถ้าจะไปเทียบกับไอตัวรีมิกอื่นๆนี่เพลงนี้หลบเลยอะ ตื้อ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  โอเค โอเค ผมชอบ sprite ตัวสกิทมากเลยนะ แบบสกิทมันมีดาวอะไรไม่รู้เต็มตัวไปหมดเลยอะเท่ดิ ไม่ใช่เท่ดิ มันน่ารักดิ มันดูเหมือนเด็กจริงๆอะส่วนปั๊มก็แบบมีรอยสีอย่างเงี้ย แล้วภายในพริบตาเดียว ทุกคนก็ได้หายตัวไป BF ได้อยู่คนเดียว กับเสียงของฝนที่ตกลงมาใส่หลังคาที่อยู่เหนือเขา แต่ยกเว้นกับอีกสิ่งหนึ่ง ชายรูปปีศาจรูปร่างสูงยืนอยู่ ที่ที่เดียวกับที่ที่เด็กเคยยืนอยู่ เขาดู หน้าตาคุ้นมาก อาจจะเป็นเพราะเขา มาปรากฏให้เห็นบ่อยมากกว่าปกติ แต่มันมีอะไรที่มากกว่านั้น เหรอ ไม่ แกอีกแล้วเหรอ ตัวเชี่ยอะไรวะนั่นน่ะ Holy หน้าตาน่าเกลียดมาก ทำไมแกถึงมาอยู่ที่นี่เนี่ย ไม่รู้ ทำไมต้องตอนนี้ด้วยล่ะ แกต้องการอะไรกันแน่ ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะถามไปอีกทำไม ปล่อยฉันให้อยู่คนเดียวสักทีเถอะ ได้โปรด ฉันเหนื่อยกับเรื่องพวกนี้แล้วนะ ไม่ตอบหาอะไรเลย โอเค What อ๋อ
3, 2, 1, go!
โอเค มาอันนี้เพลงใหม่ โอเค โอ้ Damn โอ้ ผมชอบ เฮ้ย ผมชอบมากเลยเนี่ย มัน smooth มากอะ เสียงตัวปีศาจน่าจะเป็นพ่อ ถ้าให้ผมเดา น่าจะเป็นไอตัวคุณพ่อ BF น่าจะกลัวคุณพ่อน่าดูจนแบบเห็นเขาเป็นปีศาจร้ายอย่างเงี้ย หรือไม่ก็นี่อาจจะเป็นพลังของคุณพ่อก็ได้ มันเป็นไปได้สองอย่างเท่าที่ผมคิดอยู่ในหัวตอนนี้นะ Damn แมน เพลงดีจัดเลยอ่ะ ผมชอบเพลงนี้มากเลยอ่ะ เฮ้ยผู้พัฒนา mod เขารู้อยู่เหมือนกันนะเนี่ยว่าเขาต้องทำอะไรอ่ะ แต่เสียดายสกิทกับปั๊มไม่มีเพลงรีมิกใน mod นี้ผมอยากให้มีมากเลยอ่ะ โอ้ เพลงนี้ smooth มากอ่ะผมชอบมากเลยอ่ะ นี่ฟังสบายอ่ะเพลงนี้ฟังสบายอ่ะจริงๆผมชอบมากเลยนะ เสียดายไม่สกีกับปั๊มไม่มีอ่ะคือผู้พัฒนา mod นี้เขาทำเพลงดีมากเลยอ่ะ ฮะ เฮ้ยซอฟตี้ตีฉันไหมเนี่ย ได้ยิน เบียมนายเป็นไรเนี่ยนายไม่ตอบอะไรเลยนะ ก็เขาอีกแล้วอ่ะ นายโอเคไหมนั่นอ่ะ โอเคแล้วมันจบแล้วล่ะ อย่างน้อยก็ตอนนี้นะ เดี๋ยว แล้วเด็กไปไหนเนี่ย ฮะ ฉันไม่รู้สิเห็นพวกเขาบอกว่าเขาจะไปเอา ลูกกวาดน่ะ ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะเขาได้คนจากรถตู้พาไปส่งแล้ว ปีโก้ ไว้แวนรถตู้ กลัวไม่ใช่หรอปีโก้ <laughs> ฝาก นายรู้อะไรไหมฉันไม่ค่อยชอบเด็กเท่าไหร่อะ อะไรนะ นี่ฉันพูดอะไรผิดงั้นเหรอ ออกไปจากที่นี่กันเถอะ ที่นี่ทำให้ฉันกลัวชิบหายเลย คิดดูอีกที บางครั้งเราน่าจะ นอนที่นี่จนกว่าจะเช้าก็ได้นะ เพื่อเป็นการยืนยันไอเด็กสองคนนั้นไม่ได้โดน อันตรายอะไรจาก สิ่งที่กล่าวมาใน chapter นี้ ดี ดี25 นาทีเองอะต่อ chapter 3ดีไหมวะ ผมว่าไม่ดีกว่า chapter เดียวแล้วก็เดี๋ยว3 4 5 6เพราะถ้า3 4 ไม่ถ้า3เรา1กับ2เรา4 5มันจะเหลือ6เดี๋ยวเว้นอันเนี้ยแล้วเดี๋ยว3กับ4ต่อกันเนาะแล้วก็5กับ6จบเลยมั้งไม่รู้ดิเดี๋ยวผมไม่รู้จะจัดการยังไงเอาเป็นว่าวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ มันก็ดึกมากๆแล้วเดี๋ยวผมไปนอนก่อน ผมชอบเพลงนี้อะแต่ไม่เสียดายไม่ตั้งไม่ได้โอเคไม่เป็นไร โอเคและนั่นจะเป็นทั้งหมดของวีคนี้เนาะเรามาสรุปกันท้ายคลิปหน่อยก็คือตัววีคนี้ไม่เนื้อเรื่องไม่ได้คืบหน้าอะไรมากคือเป็นการแบบบอกมาว่า BF แบบมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมีปีศาจอยู่ในจิตใจอ่ะแบบประมาณภาพหลอนหรืออะไรเงี้ย เขาสร้างขึ้นมาอันนี้ไม่ได้ว่ามันจะเป็นภาพหลอนหรือเป็นพลังของตัวคุณพ่อเนาะ อาจจะเป็นพลังก็ได้แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นภาพหลอนมากกว่า นั่นแหละ ก็ ไม่ได้มีอะไรมากผมชอบเพลงอย่างเดียวเลยในวีคนี้ที่ผมชอบคือชอบเพลงมาก เอาล่ะแล้วนั่นจะเป็นทั้งหมดในวันนี้ครับผม ไปไงบ้างผมชอบไหมครับถ้าชอบไหมครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อะไรให้ผมเรียบร้อยด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับผม เจอกันครับ